รักร้ายซาตานตอนที่40ลองตะวันเรียกลมเหนือไปพบไม่อยากให้หลานชายต้องเป็นห่วงตนเองมาก แต่ลมเหนือก็ไม่ยอม เพราะถึงยังไงต่อให้ไม่มีชาญแล้วก็น่าจะมีคนอื่นที่ร่วมมือกับชาญ ทำร้ายลุงของเขาอีกลองตะวัน รักหลานชายคนนี้มากและคิดว่าตัวเองทำให้ไลแลนด์ต้องมาติดอยู่ที่นี่แทนที่จะไปมีความสุขกัน ตามประสาคู่รัก คุณลุงครับ ก็ได้ก็ได้ ถ้าอยู่ต่ออีกสักพักไม่มีเรื่องอะไร ก็ไม่ต้องห่วงลุงแล้วไม่น่าจะมีอะไรในเมื่อชาญก็ตายไปแล้ว คุณลุง เอาน่า เรื่องชาญน่ะ หมอนั่นมันอาจจะคิดผิดไปบ้าง แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่ลุงไม่โกรธชาญเลยเหรอครับ ชาญเอาความลับของคุณลุง ไปเปิดเผยกับคนอื่น ทำให้คุณลุงต้องพลาดหลายตำแหน่ง ทำให้ศัตรูรู้ว่าคุณลุงจะทำอะไรบ้าง ไม่อย่างนั้น จอมพลสัญญาคงทำอะไรคุณลุงไม่ได้ ช่างเถอะ ทั้งสองคนน่ะ ก็ได้รับกรรมแล้วนี่ แต่ว่า คุณสัญญา กำลังกลับมา อยู่ในตำแหน่งเดิมอีกแล้วครับ <laughs> เรื่องนั้นน่ะมันไม่น่าแปลกหรอก ถ้าไม่ได้กลับมาน่ะสิ มันน่าแปลก แต่ถึงยังไงอ่ะก็สร้างความเชื่อมั่นให้คนอื่นไม่มากแล้ว มันเป็นวัฏจักรนะ ของคนเลวๆเรานะไปดูแลไลแลนด์เถอะ ครับคุณลุง มาแล้วเหรอ คุณลุงจะให้เราอยู่ต่อสักพักหนึ่งอ่ะหากไม่มีอะไรก็จะให้เรากลับ ก็ดีเลยฉันก็เป็นห่วงที่ฟาร์มเหมือนกัน โหถ้าอย่างนั้นผมขออยู่ต่อได้ไหมครับ ทำไมถึงจะอยู่ต่ออีกในเมื่อฉันก็จะอยู่ต่อด้วย ก็ต่ออีกนิดนึงไง นะถ้าคุณเป็นห่วงที่ฟาร์มคุณจะไปตอนนี้เลยก็ได้ ไม่เอาอยากอยู่กับเมีย ผมก็อยู่กับคุณนี่ไง เฮ้ยหนักใจจังเลยเมียก็ห่วง งานก็ห่วง แต่ห่วงเมียมากกว่า ครับ ผมรู้แล้ว ผมอะไม่เป็นอะไรหรอก ผมเก่งคุณไม่รู้หรอ รู้สิ เมียเก่งน่ะมันก็ดี แต่ถึงเก่งยังไงอะก็ห่วงอยู่ดีนั่นแหละ รู้ไหมว่าตอนนี้ไอ้ภูเบศมันจะยึดเกาะของฉันแล้วนะ พูดอะไรอย่างนั้นนะครับ ภูเบศจะยึดเกาะคุณได้ไงอะ ก็มันน่ะไปอยู่ที่นั่นมากกว่าฉันในตอนนี้สิ คุณเนี่ย ผมขอบคุณนะครับ ที่คุณน่ะไม่ทิ้งผม จะทิ้งได้ไง เมียนะ เจ๊อีกหน่อย ก็ต้องอะไรครับ ไม่ต้องพูดแล้ว คุณลุงให้ผมมาอยู่ดูแลคุณ ดูแลเหรอ อย่างนั้นก็มาใกล้ๆสิ จะทำอะไรอีกเนี่ย หอมแก้มไง ให้ดูแลนะครับ ไม่ใช่ให้มาหอมแก้ม ก็อยากหอมอ่ะ ทำไมอ่ะ ชื่นใจหน่อยไม่ได้หรอ ก็ได้ครับ ลมเหนือขยับมาใกล้ๆ ยอมให้ไลแลนหอมแก้มอย่างโดยดี เขาจะขัดขืนอะไรได้บ้างเนี่ย ยิ่งมีคุณลุงให้ท้ายอีก ส่วนรามที่พากันมาถึงเกาะ ก็หาเครื่องดื่ม ร่วมถึงกับแกล้ม พอคุณหารเล่นนั่งเป็นประธาน กอดดาบอยู่ตลอดเวลา มันทำให้ทุกคนอึดอัด โดยเฉพาะ ตัวเขาเอง ไอ้ท่าทีของเพื่อน ที่มันโดนคนอื่นสิงร่างอยู่นั้น มันช่างทำให้เขาเนี่ยอดขนลุกไม่ได้ เขาเหลือบมองไปที่มู ดื่มสิคุณหาร เอ็งจะให้ข้าดื่ม ใช่ ก็คุณหารไม่ยอมออกจากร่างของน้ำอุ่นสักที ข้าจะรอไลแลนด์ ฮะ ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ ใช่ครับคุณหาร ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้านายจะกลับมาเมื่อไหร่ ข้าจะรอจนกว่าจะมา ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น อ้าว แล้วน้ำอุ่นละลุง น้ำอุ่นจะเป็นอะไร ข้าดูแลอยู่นี่ไง วางดาบก่อนเถอะน่า ไม่ได้ แล้วใครมาขโมยดาบข้าไป โอ้โห คุณหารเก่งขนาดนี้ใครจะขโมย ดื่มซะหน่อยนะ คลายเครียดอ่ะ พวกเอ็งเครียดเหรอ พวกเอ็งเครียดเอ็งก็ดื่มสิ แหม ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ดื่มเถอะน่า อีกหน่อยก็ไม่ได้ดื่มแล้วนะคุณหาร จริงอย่างที่เอ็งพูดเว้ย ไอ้เพื่อนน้ำอุ่น ผมชื่อราม ไอ้ราม และเอ็งล่ะไอ้หนุ่ม นั่งบื้อทำไม ดื่มด้วยกันสิ ครับ มูเองจำต้องดื่มด้วย ด้วยความที่กุ้มใจอยู่แล้ว เรื่องของเป้ แต่ด้วยหน้าที่ต้องมาก่อน เขาจึงต้องทำตาม ทั้งสามคนนั่งดื่มกันจนเมา และจนดึก ไม่รู้เลยว่าภูเบศกำลังมา ไม่แค่ดื่ม รามยังออกลีลาโยกย้ายส่ายสะโพก ขุนหาญชอบใจใหญ่ ตบมือชาดชาด แล้วงานเลี้ยงมันก็สิ้นสุดลง เมื่อขุนหาญกำลังถูกคะยั้นคะยอให้ลุกขึ้นเต้น พอลุกขึ้นได้กำลังส่ายสะโพก ตามแรงยุและด้วยความเมา กำลังโยกย้ายส่ายสะโพก วิญญาณที่อยู่ในร่างของน้ำอุ่นก็หลุดลอยออกจากร่างทันที หลังจากภูเบศก้าวเข้ามาในห้อง ขุนหาญกลับเข้าไปอยู่ในดาบเหมือนเดิม ที่วางอยู่บนโซฟา ส่วนน้ำอุ่นก็ล้มลงบนโซฟาเช่นกัน ทำอะไรกันเนี่ย คนนี้เป็นห่วงแทบตาย ภูเบศเอ่ยขึ้น รามถึงกับ ละล่ำละลัก ก็ตอบไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงดี ภูเบศพุ่งเข้ามาหาน้ำอุ่น นี่เป็นอะไรกัน ก็แค่เมาอ่ะ น้ำอุ่นเมา เอ้ย ขุนหาญเมา เอาละใครจะเมาก็ช่าง ฉันจะพาน้ำอุ่นขึ้นห้อง ภูเบศอุ้มน้ำอุ่นในขณะที่รามห่วงดาบมาก เพราะถึงยังไงกว่าเขาจะได้มันมาก็ต้องเสี่ยงอะไร อันตรายแค่ไหนเขาคว้าดาบแล้ววิ่งตามภูเบศที่อุ้มน้ำอุ่นขึ้นไปบนห้องทันที ลบเหลือบมอง ก่อนที่ เห็นเป้ประคองมู มูแกล้งเมาทั้งที่เขาดื่มไปไม่มาก เป็นยังไงบ้างไอ้มูทำไมถึงดื่มหนักอย่างเงี้ย มูไม่ตอบมองเขาด้วยสายตาที่เศร้า แต่จริงๆแล้วการแสดงล้วนๆ เกิดมาไม่เคยคิดว่าจะทำอะไร ปัญญาอ่อนขนาดนี้ในความคิดของเขา คงจะเมานั่นแหละ เฮ้ยไม่มีใครเลย ที่จะไม่ทนแรงยุของรามได้ คิดว่าคุณหนูรามเป็นคนยุให้ดื่มเหรอ นั่นน่ะตัวดีเลยแหละ ฝากคุณเป้ดูแลหมูด้วยนะครับ ครับครับ เป้ประคองหมูเข้าไปในห้อง ห้องที่เขาเคยนอนด้วยกันสองคน มันก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นตลอด ส่วนราม กลับมาอีกครั้งเห็นลบนั่งอยู่ <laughs> ลบ ทำไมทำหน้าเงี้ยโกรธเหรอ สถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานเนี้ยยังดื่มกันอีก เกิดใครบุกเข้ามาจะทำยังไง ขนาดพวกเราเข้ามายังไม่รู้เลย ก็ใครจะเข้ามาล่ะมันไม่มีอะไรแล้ว อีกอย่างคุณหารก็อยู่ทั้งคน ฉันรู้ แต่ก็ไม่ควรประมาทนี่ ก็ไม่ได้เป็นไรซะหน่อย ขอโทษได้ปะล่ะ เอาตัวชดใช้ได้ไหม อ้าวไม่เอาอีก เล่นตัวซะงั้น ฉันถามแล้วนะ ในเมื่อไม่เอาก็ดีแล้วเนี่ยพี่มูไปไหนล่ะ ทำไม ถามทำไมพี่เป้เขาดูแลอยู่ เหรอ งั้นฉันไม่นอนก่อนนะ เดี๋ยว แล้วไงอ่ะ เก็บของนี่ก่อน ของอะไรเช้าค่อยมาเก็บก็ได้ นายก็ได้เก็บสิ เป็นคนทำไม่ใช่เหรอก็ต้องเก็บเก็บก่อนไม่งั้นไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น นี่บังคับเหรอ ก็ได้ก็ได้ แหม พ่อบ้านใจกล้าจริงนะ สักวันเถอะฉันจะเอานายให้อยู่ให้ได้ ลบยืนมองรามที่เก็บข้าวของเครื่องดื่ม แอบขำไม่ได้ ดูท่าทางนะเก้ๆกังๆน่าดูจนเขาต้องช่วย ขอบใจที่ช่วย ถ้าไม่ช่วยคงไม่เสร็จมั้งเป็นลูกคุณหนูสักเคยตัว แล้วไงเรา ลูกคุณหนูอ่ะ ส่วนมากเขามีเงินเขาจ้างดิ หาทำเองซะบ้ามือก็มี แล้วไง เชอะ ฉันจะไปนอนละ รามเดินหนีเข้าห้อง ส่วนลบเองก็นอนที่ห้องรับแขกเขาไม่ได้ต้องการจะตามรามขึ้นไป ทำให้รามต้องแอบดู แง้มประตูดูว่าไม่ตามมาจริงๆ เขาก็เลยเดินถือหมอนลงมาด้านล่างพร้อมกับผ้าห่ม อะไรเนี่ย ก็นายไม่ยอมขึ้นไปนอนบนห้องฉันก็จะนอนกับนายตรงนี้ไง บ้าละ กลับขึ้นไปฉันจะนอนตรงนี้ อะไรเนี่ย นายใช้ให้ฉันทำอะไรฉันก็ทำแล้วทำไมต้องโกรธด้วยอ่ะ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธแล้วทำไมไม่ไปนอนด้วยกันฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอะไรนาย จนกว่านายจะยอม ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น แต่จะนอนนี่ นอนนี่ฉันก็นอนนี่ด้วยได้มา จะนอนก็นอน มา ลบขยับให้รามนอนด้วย เอาเป็นว่าคืนนั้นเขานอนที่โซฟา แล้วเขาก็ลืมน้ำอุ่นไปเลยส่วนทางด้านมูเป้ก็เช็ดตัวให้กับเขา อะไรเนี่ย เมาขนาดนี้เลย เมา เป้ อย่าไปอยู่กับสีเงินนะ นี่นายละเมอหรือว่าบอกฉันเนี่ย แกล้งเมาใช่ไหม เป้ฉลาด พอเขาพามูขึ้นมาบนห้องสักพักเขาก็จับจุดได้ คนเมาจริงๆอ่ะต้องทิ้งน้ำตัว และน้ำหนักมากกว่านี้ตอนที่เขาประคองเข้ามา แต่นี่มันไม่ใช่ ทำให้เป้เช็ดตัวให้จนเสร็จแล้วกำลังจะล้มตัวนอนเหมือนกัน มูก็ฉวยโอกาสนั้นกอดเป้ ทั้งๆที่เพิ่งล้มตัวลงนอนก็แกล้งทำเป็นหลับยอมให้มูกอดโดยดี มูดีใจสุดๆแค่เพียงได้กอดมันก็ดีมากแล้วไม่ใช่ดีมากสิมันดีมากๆด้วย ทางด้านน้ำอุ่นที่ถูกพาบนห้องน้องก็คงหลับ ด้วยความเมา จากเครื่องดื่มที่ขุนหาญดื่มเข้าไป มันส่งผลถึงน้องด้วย น้อง นอนอยู่ในขณะที่ภูเบศ ถือดาบมาวางไว้บนตู้ ตอนนี้เขาเข้าใจ ว่าสิ่งที่ น้ำอุ่นทำนั้นเพื่อต้องการให้ขุนหาญได้ไปเกิด นายมาแล้วเหรอ ใช่ ฉันขอโทษนะฉันก่อเรื่องแล้วใช่ไหม น้ำอุ่นจำอะไรไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่ขุนหาญเข้าร่างน้อง ทำอะไรลงไปรู้ตัวไหม ผิดไปแล้วอ่ะอย่าดุแรงได้ไหม แล้วเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ ที่เกาะของไลแลนด์ มาที่นี่เลยเหรอ แล้วดาบล่ะ อยู่บนนั้น โอ้โล่งใจหน่อย ไม่มีใครเป็นไรใช่ไหมอ่ะ มีสิ ซานกับพวกตายด้วยฝีมือของดาบโบราณเล่มนั้น เป็นเพราะน้ำอุ่น ฮะ อีกแล้วเหรอ คุณหาแน่ๆเลย จะเป็นใครก็ช่างเหอะ แต่ตอนนี้ ห้ามทำอย่างนี้อีก หมายความว่ายังไง ไปไหนโดยที่ไม่มีฉัน รู้ไหมว่าฉันห่วงแค่ไหน ผู้เบสดึงน้องเข้ามากอดเขาห่วงจริงๆ ในตอนนั้นหาดขุนหาญไม่ได้อยู่ในร่าง เผลอๆน้ำอุ่นอาจจะอยู่กับสีเงินไปแล้วก็ได้ เขายังกังวลเรื่องหมอนี่ ยังไง สีเงินก็เหมือนหนามที่คอยทิ่มแทงใจเขาทุกครั้งที่มันพยายามเจอน้ำอุ่นหรือพยายามพาน้ำอุ่นไปจากเขา เขาทนไม่ได้ และไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น มันไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้แล้วมันยังกล้า เขาควรจัดการให้มันสิ้นซากไปสักทีกับหนามตำใจเช่นนี้ เขาอยากจะทำอย่างนั้น รับปากฉันสิว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก ก็รับปากได้ไงอ่ะกลัวรับปากแล้วทำไม่ได้ ดื้อนะเราอ่ะ ทำไมต้องดุอีกอ่ะ ก็ได้ก็ได้อย่างนั้นพักผ่อนเถอะ ผู้เบศล้มตัวลงนอนข้างๆน้ำอุ่น คืนนั้น เขาฝันเห็นคุณหาน มายืนมองเขาทั้งสองคนที่นอนอยู่บนเตียง เขาตกใจและลืมตาขึ้นมา ด้วยความที่เขาสะดุ้งสุดตัวทำให้น้ำอุ่นเองก็ตกใจตื่นเช่นกัน มีอะไรเหรอ ฉันเห็นคุณหาน คุณหาน ดีจังนายได้เจอกับคุณหานแล้วคุณหานว่าไงบ้าง เชื่อเหลือเกินนะว่าฉันเห็น ถึงจะเป็นในฝันก็เถอะ นายคือทายาทของเขาอ่ะเขาก็อยากเจอสิ คุณหานฝากให้ฉันดูแลนาย นอกนั้นเขาก็มอง ฉันแค่รู้สึกได้เขาไม่ได้พูดกับฉันด้วยซ้ำ นั่นแหละ ดีจัง นายต้องทำตามที่คุณหานบอกด้วยนะ แล้วนี่ไม่ทำเหรอ ถึงเป็นคู่มั่นก็ต้องทำอยู่แล้ว ก็ไม่อยากให้ทำเฉพาะหน้าที่คู่มั่นอย่างเดียวนี่ ใช่ไหมล่ะ เคยบอกรักกันหรือยังอ่ะ เคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ คืนนี้บอกด้วยให้ขุนหาญเป็นพยาน เห็นไหมล่ะเขาอ่ะเป็นพระบุรุษของนายเขาชอบฉันด้วย ก็ได้ก็ได้ ผมสัญญากับขุนหาญว่าจะรักและดูแลน้ำอุ่นตลอดไป เย้ดีจัง ถ้าอย่างนั้นคืนนี้อะไร ไม่ต้องคืนนี้อะไรทั้งนั้นแหละนอน อ๋อ ก็ได้นอนก็แค่ ขอแค่จะให้กอดเองไม่ได้เหรอ ไม่ได้คิดจะทำอะไรแบบนั้นซะหน่อย แล้วใครคิดล่ะ อ่ะ จริงเหรอนี่ไม่ได้คิดจริงๆเหรอ จริง เราก็อย่าพูดอะไรแก่แดดอย่างนี้อีกเข้าใจไหม เดี๋ยวคุณหานจะได้ยินเอา ว่าเด็กที่คุณหานชอบนักชอบหนาเนี่ยแก่แดดขนาดไหน โอ้ ว่าเขาได้ไงเนี่ย เขาแค่จะให้ตัวเองกอดเขาในฐานะคู่หมั้น นอนกอดกันไม่ได้หรอ เขาไม่ได้ขออะไรแบบนั้นสักหน่อย คิดไปเองทั้งนั้นแหละ คนที่คิดอ่ะ เป็นนายต่างหากเล่า น้ำอุ่นมองหน้าของภูเบศ เสียงฟ้าฝนคลืมๆภูเบศที่เถียงกับน้องลุกขึ้นมาปิดหน้าต่าง แต่เสียงฟ้ามันก็ดังเปรี้ยง ทำให้น้ำอุ่นเองที่นั่งอยู่บนเตียงวิ่งมาหาภูเบศแล้วกอดเขาไว้แน่น เสียงฟ้าเสียงฟ้า จะตกใจอะไรก็ฝนมันจะตก พายุต้องเข้าแน่เลย ก็คงอย่างนั้นแหละ ปล่อยได้แล้ว น้ำอุ่นทำท่าเหมือนจะร้องไห้เสียงมันดังมากมันน่ากลัวจริงๆ ทำให้ภูเบศเองต้องหันมากอดน้องหลังจากปิดหน้าต่าง คืนนั้นน้ำอุ่น นอนอยู่กับเขาแถมยังหนุนแขนเขาอีก ต่อให้ภูเบศจะเมื่อยแค่ไหน แต่ก็ยังคงให้น้อง ใช้ไหล่ตัวเองเป็นหมอนทั้งคืน